สารกับปลา
ดูนะคะ พี่ๆน้องๆ ทุกคน
เจ๊ใหญ่ลงมือเอง
ตัวใหญ่เทะ
เจ๊ใหญ่ลงมือเองนะคะ เนี่ยหอยนะคะหอยนางรม
ครั้งแรกในชีวิต
อืมเนี่ยมาครั้งแรกในชีวิต ที่มาเก็บหอยนางรมที่ประเทศเดนมาร์กอืม
มาบ่อยแต่ว่าไม่เคยแงะ
น้องสาว
มาแงะ
อันนี้อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ค้อน อุปกรณ์ค้อนที่จะ
กลัวมีดหักก่อนบ่ได้เขาแตกซะ
แกะหอย เอาขอ
มาโม
ทำไมเยบร ถ่าย YouTube
ไปทำไมยูทูบ
วิธีการเก็บหอยเคาะหอย เคาะหอยนะคะ
โอ้หมดแล้ว
อืม น้องสาวเขาจะแคะเออ
ยังวะแกะไม่เป็นหรอกใส่งั้นแหละ
แกะ นี่ไง วิธีการแกะหอยนะคะ หอยนางรมนี่นะ
ทุบจนแตก
อืม
เก่งหลาย
เอาก็จะสั่น
หนูเนี่ยกินไหมเนี่ย
กินได้เล่นปะ
เฮ้ยสดโลด เนี่ยกินไม่ได้หรอกตัวเนี้ย
เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เออ
จิ้มอยู่บนรถเหรอ
เออแคะแคะดูแคะดูแคะออก
ชิมก่อน
นี่ไง นี่นะคะหวานหวานนะคะ
อันนี้เละหมดแล้ว
หอยหวานหวานสดสดๆนะคะ ไปเอาน้ำจิ้มบนรถไป อืม
คอยเข้ามาแล้วกุญแจอยู่กับเขาหนุน
เออ กุญแจอยู่กับจอนี่นี่นี่เขาอันนี้ให้ดู เนี่ย อันเนี้ย
เคยเคาะที่ไหนละแบบเนี้ยจะเคาะใส่
อันนี้ใหญ่ไม่รู้กี่ กี่ตัวไม่รู้นะเนี่ย
โอ้ยเนาะ
หลายตัวอยู่ค่ะ
เยอะแค่ แนวดินั่นบ่เอาเด้อมาเอาอันแนวติดกันอยู่
นี่นะคะ ฟินเวอร์แล้วนะคะ เออ ที่ติดกันอยู่มันติดกันก็อีกนานไปแล้ว
เราแบบหอมอ่ะ อันจังสี มันเป็นอีหยัง
หอยใหญ่ๆนะคะ
บ่มีหยังอัน
กินโลดนะกินโลดนะอันนั้นแหละแซ่บเนี่ยนะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ หอยนางรมนะคะ ใหญ่ๆ จอนจอน move over here I need the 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 light move over here จอนนี่จอนนี่ เอ็งห้าวตะกี้แต่จอนเฮ้ย นี่คะนี่นี่นี่มือเขาเรียกว่าลืมอะไรนะ เอ่อ
มาไปไว้หลายวันเนี่ยมันจะแกะง่ายตรงเนี้ย
มือแกะแกะหอย อืม ใช่
ไม่เหมือนเมื่อวานมันแกะเอาแกะเอา
อืม แกะเอาแกะเอาเมื่อวานอันนี้มันยังสดอยู่สดสดใหม่ๆนะคะ
อันเนี้ยมันมันสดเกินเนี่ย
สดสดใหม่ๆหอยนางรมค่ะ
วะ เยอะ
นี่นะคะ คือการเก็บหอยที่ประเทศเดนมาร์กทะเลเดนมาร์ก สวยงามมากค่ะ เนี่ย แล้วดินฟินเวอร์ มีฝรั่ง
Two, one or two.
Yeah, you can take อ่านี่ค่ะฝรั่งมาขอหอย อ่านั่นนะเขาชิมหอยดูแล้วเมื่อกี้เนี้ย ทะเลค่ะ นั่นไง ไปแล้ว
But we can
ทะเลหอย You can take you can take it you can take you you can take two three uh, you can take whatever you want. Yeah, you take. ฝรั่งมาเก็บหอย นี่นะคะ ทะเลที่ประเทศเดนมาร์ก ทุกๆคนก็มาเก็บได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนี่นะคะ พี่ๆน้องๆเนี่ยค่ะ คือเก็บหอย ประเทศเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้ เราอยู่ที่ อะไรไม่รู้ แต่มาหาน้องสาวที่อูเดนเซ่ นี่นะคะ ทุกๆคน ทุกๆคนคะนี่ค่ะดูน้องหอยนะคะ Yes, you can take, no problem. อืมฝรั่งเขาขอหอยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หอยนะคะ หอยนางรมตัวใหญ่ๆ จากสดๆ จากทะเลค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน พวกเราจะมาทำการเก็บหอยนางรมนะคะ นู่นนะคะ หวานฟินเวอร์เลยค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายเอ่อการเปิดหอยนางรม แล้วก็การชิมหอยนางรม สดๆ ที่จากทะเลเดนมาร์กนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ทุกคน จะให้ดูนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเก็บหอย
นี่นะคะ ทุกคน หอยเนี่ย มีสามสี่ห้าตัวเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ หอยนะคะ หอย นี่ค่ะ หอยตัวใหญ่ๆค่ะ ก็จะเก็บไป แล้วก็
ว้าว
อ่า
ใหญ่ๆกิน
เนี่ยอ่านอันนี้เอาไว้ เอาค้อนมาตอกแล้วก็กิน นี่ค่ะ การเก็บหอย น้องสาวอยู่ประเทศเดนมาร์กค่ะ ทุกคน
ทุกทุกเคน
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ
ดูนะคะ เบิดแล้วให้ป่าป่าป่าตา